อ๋อสวัสดีครับ FC คราวนี้ขากล้องไม่มีฮะ <coughs> จะมืดไปหน่อยครับ FC กลัวตกมันแตกไปรอบนะครับ ฝากด้วยครับช่องพรชัยหมูกระทะ มาตักหมูเลยครับ FC โอ้กว่าจะขายได้ครับ โอ้3 วันแล้วผมยังไม่ได้ขายเลยครับ เงียบจริงๆครับ ลูกค้าไม่มีโทรมาเลยเงียบมาก โอ้ยุงก็เยอะ ยุงเยอะแมงหวี่ก็เยอะวันก็เยอะ ฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับเป็นกำลังใจ นะเข้าไปชมเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ บางทีมีสาระมั่งไร้สาระมั่งครับ โอ้ยุง เนี่ย3 วันแล้วเพิ่งจะขายเนี่ยครับ FC เงียบมาก ยอมรับสภาพ เงียบจริงๆ เศรษฐกิจคงไปไม่ไหวแย่แน่ๆงานนี้ เหนื่อยเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC แม่แม่พี่พี่ FC ลุงพลป้าแตน นะ ลุงช่างป้าสวนผัก วันนี้ป้าก็มีโปรอะจัดโปร ก็ดูไลฟ์สด ป้าพัก ก็ดูพร้อมควรแต่ไม่ได้คอมเมนต์แม่อะไรครับ พอดี จังหวะออกไปข้างนอกพอดี โอ้ยยุงกัดหน้ากัดตาเลยครับ วันนี้วันเสาร์ ขอ 3-4 ชุดก็พอแล้วครับ ไม่เอาเยอะฮะ เอาให้มีตังค์ซื้อของพอกินพอใช้ ไม่หวังรวยแล้วครับ FC ดูว่าทางรวยยากครับค้าขายแบบนี้ บางวันยังเงียบเลยฮะ ขายไม่ได้เลยก็มี นะฝากช่องพรชัยด้วยนะครับ FC คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับมีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวถ้า ลูกค้าโทรมา นี่อีกทีนะครับ FC สวัสดีครับ